แมวกินขนมวันหนึ่งได้เท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอศศินะคะจากช่อง YouTube doc dog cat ค่ะวันนี้เนี่ยก็จะมาให้ความรู้กับทาสแมวนะคะเรื่องที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องแมวของเราจะกินขนมได้เท่าไหร่ต่อวันนะคะอย่างวันนี้เนี่ยหมอศศินะคะออกมาข้างนอกเนาะก็มากินขนมนะคะหาขนมอร่อยๆทานนะคะแล้วก็นึกถึงว่าเอ๊ะแล้วอย่างถ้าเป็นน้องแมวของเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องกินขนมเท่าไหร่ต่อวันนะคะเพราะเป็นปัญหาที่ถ้ากินผิดกินเยอะเกินไปนะคะอาจจะส่งผลเสียอย่างเช่นเป็นโรคอ้วนนะคะหรือว่าได้รับพวกสารอาหารที่ไม่จำเป็นมากเกินค่ะวิธีที่เราจะรู้นะคะว่าน้องแมวจะต้องกินขนมเท่าไหร่ต่อวันนะคะจริงๆแล้วมันจะมีหลักการว่าหนึ่งวันนะคะน้องแมวไม่ควรจะกินขนมเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ต้องการต่อวันค่ะ อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องแมวเขาต้องการพลังงานต่อวันเท่าไหร่นะคะหมอศศิเนี่ยได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะว่าวิธีการคำนวณนะคะว่าหนึ่งวันน้องแมวของเราต้องการเท่าไหร่เนี่ยมีแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงให้เข้าไปดูได้นะคะแต่วันนี้เนี่ยหมอศศิจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นน้องแมวน้ำหนักสี่กิโลกรัมนะคะเป็นน้องแมวแบบหุ่นปกติทั่วไปไม่อ้วนไม่ผอมนะคะสำหรับน้องแมวสี่กิโลนะคะก็จะต้องการพลังงานต่อวันเนี่ยประมาณแบบตีเป็นเลขกลมๆประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่ดังนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยกิโลแคลอรี่นะคะนั่นก็คือไม่ควรจะเกินสามสิบกิโลแคลอรี่ต่อวันนะคะเราก็จะต้องมาดูแล้วล่ะว่าขนมที่เราให้น้องแมวเราทานเนี่ยมันมีพลังงานเท่าไหร่นะคะพวกขนมแมวเลียแบบที่มันเป็นซองประมาณนี้นะคะโดยเฉลี่ยแล้วนะคะหนึ่งซองนะคะจะให้พลังงานประมาณเจ็ดกิโลแคลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นน้องแมวสี่กิโลนะคะกินขนมแมวเลียแบบแบบซองเนี่ยนะคะก็ไม่ควรจะเกินสี่ซองต่อวันนะคะส่วนถ้าเป็นอย่างยี่ห้อชูรุเนี่ยค่ะอันนี้เป็นขนมเพื่อเพิ่มพลังงานโดยเฉพาะนะคะก็จะมีพลังงานหนึ่งซองมีพลังงานนะคะสิบสองกิโลแคลอรี่นะคะดังนั้นหนึ่งวันเนี่ยก็ควรจะทานขนมชูรุเนี่ยไม่ควรจะเกินสองซองครึ่งต่อวันค่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ขนมเต็มแม็กที่เขาแนะนำนะคะลดได้ก็ลดนะคะเพราะว่าในขนมเนี่ยบางทีมันก็จะมีการเติมพวกแป้งนะคะพวกคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับน้องแมวนะคะพอสะสมเดี๋ยวมันก็จะเป็นโรคอ้วนเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทาสแมวทุกคนนะคะเพราะว่าถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าตกลงให้กินขนมเท่าไหร่นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ